สวัสดีค่ะทุกคน မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းတေတူတ်ႇတူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၼၢင်းတေတွင်ႉတွင်ႉၼႆၶႃႈ။ ใจตื่นเต้นนะ <laughs> ใจตื่นเต้นครับพี่น้องครับ တွင်ႉၼႄႇ။
ဢဝ်မႃးလႆႈ။
ႁႃႉ။
ဢၼ်ၼၼ်ႉလႄႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉလႄႈ ႁဝ်းလႆႈသႂ်ႇပၼ်သူယဵဝ်ႈဢႃႈ။ လႄႈ เธอจะถ่าย
ဢဝ်သႂ်ႇၼၼ်ႉၼၼ်ႉလႄႈ။ မႂ်းဢဝ်ပုၼ်ႉ ၸုမ်ႇဢၼ်ၼၼ်ႉလႄႈ ၸုမ်ႇဢၼ်ၼၼ်ႉလႄႈ ထွၵ်ႇသႂ်ႇၶိုၼ်းၼႃႇ။
ဢၢဝ်ႈ ပိူၼ်ႈႁႂ်ႈၸုမ်ႇၼၼ်ႉၼႆႉ လူးႁႃႉၼႆႉ။
ဝႃႈပႆလႄႈ။
ၸုမ်ႇၶဝ်ႈတူၺ်းၼႂ်းၼၼ်ႉၼႃႇ တူၺ်းတၢင်းလင်ၼၼ်ႉလႄႈ။ ပိူၼ်ႈၸုမ်ႇၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈမၼ်းၸုမ်ႇဝႆႉ ၶၢင်ႉဝႆႉႁႂ်ႈၼႆႉ เข้าใจไหม
ใช่เหรอ
ၵႂႃႇတူၺ်းလႄႈ ၵႂႃႇတူၺ်းၵွင်မၼ်းၼႃႇ ไปดูดิ อย่าไปถ่ายวิดีโอ เจอคนถ่ายจะป้าเหรอนี่
เหรอ
တူၺ်းတၢင်းလင် นี่ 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 นี่
ถอนออก ဢွၼ်ႇ ၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈလႅဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ပႆသႂ်ႇတီႈႁွင်ႈၼမ်ႉပုၼ်ႉ။
ဢေႃႈ မၼ်းတွင်ႉဢႃႈ ไปถ่ายวิดีโอ မႃးၸႂ်ႈဢႃႈ။ ဢူဝ်း จะบ้าเหรอ မၼ်းတွင်ႉဢႃႈ ในวิดีโอ จุ่มเข้าไป
ဢူဝ်း ယႃႇမၼ်းၼမ်တႄႉ ထွၵ်ႇဢီႈၼႄႇ ထွၵ်ႇပႅတ်ႈဢီႈၼႄႇ သူ။
မၼ်းၼမ်လေႃႇ ဢဝ်จุ่ม မၼ်းပဵၼ်ယဵဝ်ႈၼႆႉ จุ่มเข้าไปเลย มันขึ้นมา
ဢဝ်တဵၵ်း တဵၵ်း ဢဝ်
ဢဝ်ၵေႃႈယိပ်းလႆႈ ဢႃႈ တၢႆႁေလႃႈ ၵေႃႈတေထွၵ်ႇပႅတ်ႈၼႆႉ။
ဢဝ်လႃႈ ဢေႇၼၢင်း။
မၼ်းတွင်ႉဢႃႈ။
လိတ်ႉ
မႂ်ႇတွင်ႉ
လိတ်ႉ ၵမ်းၼႆႉ မႃးတူၺ်းၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ 5 ၼႃးထီးၶႃႈ 5 ၼႃးထီး။
5 นาทีၶႃႈ။
တွင်ႉၼႄႇ တွင်ႉ။
นี่ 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 ดูดิเนี่ย กี่วินาที 3 ถึง 5 นาทีแบบ
3 ถึง 5 นาที
ภายใน 3 ถึง 5 นาทีว่ะ รอผลว่ะ ต้องรอ 3 นาทีถึง 5 นาทีก่อน คำเตือนว่าใช้ตรวจสอบการออกร่างกายแค่นี้
ติ๊ก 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 ติ๊ก
ข้อแนะนำวิธีใช้ วิธีใช้ ไม่ต้องลองก่อน ถ้ามันขึ้นตั้งสี่ตั้งถี่ก็แสดงว่าท้อง แต่ถ้ามันขึ้นสี่ตัวเดียวไม่ท้อง แต่ถ้ามันไม่ขึ้นก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วมันขึ้นถี่ก็ไม่ท้อง
ทีละ
ตั้งครรภ์ ไม่ตั้งครรภ์ ภายใน 3 ถึง 5 นาทีก่อน รอก่อนเลย ยังไม่ถึง 3 นาทีเลย มันต้อง <laughs> มันต้องอะ ก็มันต้องอะ มันต้องนั่นแหละ ที่การในสามตัวมัน เขาเครียด
เอาละ นับจับเวลา
มันเบ็ดถึงหรอก วันไว้นั่นแหละ 5 นาทีอะ วันนั้นสุกไว้อะ มันถึง 5 นาที แค่ 1 นาทียังมีปอออก ဢၼ်ၼႆႉၶဝ်ဝႃႈ ႁႂ်ႈ 5 ၼႃးထီး ထိုင် 3 ၼႃးထီး။
5 นาที
မၼ်းတွင်ႉလႄႈ။
ค่อยมาดูกันนะครับ
โอ้ ตายแล้ว โอ้ ၼႃႈမၼ်းၽီดุนะ ความถูกต้อง 99%
ความถูกต้องอะไร ไหน
ก็นี่ไง ความถูกต้องไม่ใช่เหรอเนี่ย
ความถูกต้องครับ 1 นาที
သွင် သွင်။
ပေႃးမၼ်းဢွၵ်ႇၵေႃႈ မၼ်းဢွၵ်ႇၶဝ်ႈဝႃႈ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ။
မၼ်းပႆႇဢွၵ်ႇ <laughs> ယႃႇပေတူၺ်းလႄႈ။
ၸႂ်ၶိုၼ်ႈၼႃႇ တီႈပိူၼ်ႈ။
ဢဝ်လႄႈ ၵူဝ်တွင်ႉ ႁဝ်းၵူဝ်တွင်ႉ။
လိူၼ်ၼိုင်ႈဢႃႈလူး။
ႁဝ်းၵူဝ်တႄႉၼႆႉၼႃႇ မၼ်းၸႂ်ႈႁႃ แต่น่าจะไม่ท้องหรอก เพราะว่าเฮาก็กินยาปกติของเฮาอยู่ <laughs> เฮากินยาอยู่
တွင်ႉပုပ်ႉၼႆႉ တႄႉသေ
ဢဝ်သဵၼ်ႈၼွႆႉဢႃႈ။
တႄႉတႄႉ တႄႉတႄႉ တႄႉတႄႉ။
ႁၢမ်ႈတွင်ႉဢႃႈ ႁၢမ်ႈတွင်ႉ เชื่อเถอะ 10 วินาทีแบบ ผ่านพอดีวันไปแผ่น <laughs> မၼ်းတွင်ႉ เชื่อมันเนี่ย မၼ်းတွင်ႉ ဢၢႆႈ မၼ်းတွင်ႉဢၢႆႈ ၵၢၼ်သွင်တေႃႇသၢမ်တေႃႇၼၼ်ႉၼႆႉ ၵေႃႈယူႇလၢႆလၢႆဢႃႈဝႃႈ ဢဝ်ၶႃႈၼႃႇဝႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဢဝ်ပိုတ်ႇ
ลุ้นกันนะครับว่าท้องหรือไม่ท้อง
သူယွင်ႈဢၼ်ၼႆႉ သူထၢႆႇทำไมวิดีโอเนี่ย ตายเถอะพระเจ้า ไม่ลุ้น ไม่ลุ้น ၼႃႈမၼ်းၽီလူးၼႃႇ ตายแล้ว
เรามาลุ้นกัน ที่รักว่าท้องก่อ
ไม่ท้อง ไม่ท้อง
ไม่ท้องเหรอ
ไม่ ไม่
ไม่ท้อง
ไม่ท้อง မၼ်းတွင်ႉတႄႉသူ ႁဝ်းၵိၼ်ဢီႈယႃႈယူႇ ႁဝ်းၶႂ်ႈပီးလၢႆလၢႆၵႂႃႇ မၼ်းတွင်ႉဢႃႈ ၵႃႈလႃႈ။
လႆႈယူႇသူ။
မၼ်းပႆႇလႆႈ မၼ်းလႆႈၼႆႉ ฉันจะไม่ดู
2 นาทีอะ
เออ 2 นาทีก็
ၸႂ်ႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်းတႃႇ တိုၵ်ႉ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 
ဢမ်ႇတူၺ်းဢႃႈ တိုၼ်ႇတူၺ်းၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇတွင်ႉၼႆၵေႃႈ ဢူဝ်း တၢႆ แน่ใจ มันไม่ท้อง
ไม่ท้องใช่ไหม
อ้าว ลองดูดิ
ดูได้ยัง
ไม่เอาอะ
โอเคครับ
ฉันไม่ดู ฉันจะไม่ดู မၼ်းတွင်ႉဢႃႈ မၼ်းသိုဝ်ႉမၼ်းလၢႆလၢႆၵၼ်ၼႆႉ သွင်ၵေႃႉဢႃႈ မၼ်းဢီႈၸဝ်ႈမူဝ်းမူႇၵေႃႈဢႃႈ 10 တူၺ်းၼႃႈႁဝ်း မၼ်းၵီႈလူဝ်ႇ
လႆႈယူႇ 3 นาที
ยังไม่ได้ อย่าไปบ้า ตลก ชุมติดไถอ่ะเนี่ย วิดีโอเนี่ย โอ้
လႆႈယူႇ။
ไปเลย
พร้อมหรือยัง
ไม่อะ
พร้อมหรือยัง
ไม่อะ ฉันจะไม่ดูอะ มันต้องอะเนี่ย เพราะมันมีอาการหังเลย
เหรอ
เออ <laughs> ปีละลาย เฮากินยาปกติ <laughs> แต่แล้วมันอยู่ แต่แล้ว
แต่แล้ว แต่แล้ว
แต่แล้ว
แต่แล้ว แต่แล้ว
มันจะเป็นผู้ใด เอาตายเถอะพระเจ้า มันไม่ท้องแล้ว อ้า ไม่เอา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มันได้
เดี๋ยว
อย่าไปต้วยนะ
ก็ไม่ ที่รัก อย่าไปยาเขา ที่รัก มาเต้นในวิดีโอนะ เฮ้ย เต้นเลย
ไม่แล้ว
เฮ้ย อ๋อ คือนั่งตั้งสูง ตั้งสูงลงนี่อะ
ไม่อะ ฉันจะไม่ดูอะ ไม่
เอา ไม่ เต้นเลยเนี่ย
ไม่
เต้นเลย
ไม่ ไม่
ไหน อี อะไรเนี่ย
เธอกับปุดด้วย กล้วยเธออะไร เพราะมันเป็นอะไร สุกอาวุธไปถึงมันกว่าไหนยอ ฉันจะไม่ดู
ที่รัก
ไม่อะ ขำเถอะ มันขำอะ
ที่รัก เธอเลย ด้วยเลย ได้ ได้
อ้าย มันมีเลยกะ <laughs> เอามาตุ้ย เอามาตุ้ย สิตุ้ยก็เลย สุราถึงตุ้ยแล้วเนาะ เอามาตุ้ย ฉันตุ้ย มันมี
เอา นี่ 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 โผย เฮ้ย สู
ไม่
เฮ้ย มันขึ้นทางบนก่อนน่ะ
เออ เมื่อตาย
เอาละ ขึ้นทางบนก่อนนะ
ไม่อะ ไม่ใช่อะ
อ๋อ ดู ที่รัก มันขึ้นทางบนก่อนขินอ่ะ
โอ้ ตายเหอะ มันไม่ใช่แน่เลยอะ มันไม่ใช่
ที่รัก ดู ดู ดู
มันบาดใจ โอ้ ตายเดี๋ยวกำลูกป๋องไปกำไร ไหนอะ เมื่อตายฉี่ก่อนด้วย
ไหน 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 มันบ้องขึ้นทางบนก่อน
ไม่ตั้งคันว่ะ
อันนี้ เออ สองอัน เตรียมทางบน อ่ะ ดูดอ ดูดอ ที่รัก
ไม่อะ ไม่อะ
เอากันนะ ไอ้จานเอาเลย เอา ที่รัก
มันมี ด้วย เชื่อเถอะ มันมีเอาใจคอมเมนต์
ด้วย
มันมีเดี๋ยวก่อน
อ้าว
นี่ไง เห็นไหม
ไม่ท้อง
เออ นั่นน่ะ อ่ะ ตายเห็นละ
ไม่ท้อง
เอ๊ะ อะไรไม่ทันสมัย ง่วงเฮ้ย
ตกลงไม่ท้องครับพี่น้อง
นี่ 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 ไม่ท้อง
ชัดเจน
ชัดเจนดี ႁဝ်းလေႃးပဵၼ် ဢၼ်ၼႆႉမၼ်းတူဝ် C ၶႃႈ တူဝ် B တူဝ်သင် တူဝ်
ไม่ท้องนะครับ
ၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈမၼ်းတူဝ်သင်ၼႆႉ မၼ်းမႃးတူဝ်လႂ်လႄႈ တူဝ် ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်တူဝ်သင်ဢႃႈ T กะ ไม่ใช่ ไม่ใช่
PGE ปลาอา
การทดสอบผิดพลาดเหรอ ตายเหละ มีผิดพลาดด้วย
မၼ်းၸႂ်ႈ မၼ်းမႃးၼႂ်းလူး တၢင်းသုင်လူး။
ဢူဝ်ႈ တၢင်းသုင်။
ၼႆႉ။
ไม่ หมายถึงว่ามันมาတၢင်းသုင် မၼ်းမႃးတူဝ်သီမၼ်းၵေႃႈ ပဵၼ်သီႁႃႉၼႆႉ။
ไม่ต้อง ဢၼ်ၼႆႉၼႃႇ ၵၢင်လူး။
ဢဝ်ပဵၼ်သီၵႃႈ ပဵၼ်သီမၼ်းၼေႃႈ မၼ်းတွင်ႈဢဝ်ၶႅမ်ႉႁႄႉ။
ไม่ท้อง ไม่ท้องก็ไม่ท้องว่ะ
ႁဝ်းၵိၼ်ယႃႈ
กูไม่มีน้ำยา
ไม่ใช่หรอก จะบ้าเหรอ ႁဝ်းၵိၼ်ယႃႈเหรอ ဢူဝ်း ၵေႃႈႁဝ်းဝႃႈလႄႈ ႁဝ်းၵိၼ်ယႃႈမၼ်း
แค่นี้นะครับ
မႅၼ်ႈမႃး။
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
จะบ้าเหรอ